สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในเช้าก่อนการทำงานที่เช้าที่เป็นมงคลมากๆนะครับ ผมขอนำเหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ในโอกาสพิเศษนะครับมาให้ FC ได้รับชมก่อนการทำงานเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อขยายพลังอันยิ่งใหญ่นะครับ พลังศรัทธาที่มีต่อพระองค์ท่านนะครับ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วย และเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและแผ่นดินไทยของเรานะครับ รวมทั้งเป็นการขยายงานพระเครื่องเหรียญสำคัญให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับ ได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่ระลึกในการครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังเขาชีจันทร์นะครับ เขานิยมเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญเขาชีจันทร์ ซึ่งด้านหลังนั้นนะครับ ประทับพระพุทธมหาวชิรอุตตโมภาสศาสดานะครับ ที่เขาชีจันทร์ วัดญาณสังวรารามนะครับ ปีที่จัดสร้างนะครับคือปี 38 นะครับ ปี 38 นะครับ และก็มีตรานกวายุภักษ์อยู่ด้านล่างนะครับ นกวายุภักษ์นั้นเป็นก็คือหมายถึงสำนักกษาปณ์นะครับ กรมธนารักษ์ กระทรวงการคลังได้จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระองค์ท่านนะครับ ในวาระพิเศษนี้ ซึ่งเหรียญนี้นะครับด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรี ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความนะครับที่ระลึกในการครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับ ส่วนขอบนอกไม่มีฟันเฟืองเป็นแบบเกลี้ยงนะครับ ที่ผมรีวิว FC ชมนี้เป็นแบบเกลี้ยงทั้งหมดเลยครับ 3 เหรียญที่ผ่านมา ด้านหลังนั้นประทับองค์พระพุทธมหาวชิรอุตตโมภาสศาสดาประทับลงฐานบุษบกนะครับ ด้านหลังมีเขาชีจันทร์จารึกข้อความวัดจารึกข้อความเขาชีจันทร์วัดญาณสังวราราม พศ 2538 นะครับ มีนกวายุภักษ์อยู่ด้านล่าง สุดยอดเข้มขลังแห่งวัตถุมงคลนะครับ ที่เป็นที่นิยมมากๆนะครับสำหรับเหรียญรายการนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ